ก็บ่ส้ม
ว้าย ฝีมืออ้ายนี่เป็นจั่งใด
แจ่วนั่นแซ่บอยู่ ได้เรื่องอยู่แจ่วนั่น บักม่วงนี่มันบ่ได้
มันเป็นจั่งใด
มันคือบ่ส้ม โอ้ย อยากส้มบักม่วง
ว้าย น้าสาว มาเฮ็ดส้มกินถ่าซอยโดนละ ซอยไปไสคือหยังมาเถอะ
โอ้ย มันเอามันไปเอาน้ำให้ควายอ้าย จักหน่อยมันก็มาดอก จะไปได้มาแต่ไสบักม่วงเจ้า
โอ้ย ถ่าเอาอยู่ไฮ่มื้อนั้น เทื่อสิเอามาได้นี่จนเหี่ยว
หอมแฮงอ้าย หอมแฮง เข้าท่า เข้าท่า
ซอยว่าแม่นนั่น งัวเตะตกกันแท้หรอบ่ คือบ่ทันมาอยู่
มึงว่ามันว่าหมาน้อยมันเตะตกกันแท้แล้วบ่จ๊ะ
ไปโดนโพด มันหาโดนเหรอ
โอ้ย ข่อยรีบๆๆๆ มาพุ้น มาแล้ว มาแล้ว อ้ายมาแล้ว
โอ้ พุ้นได้หยังเนาะมาบัดนี้
โอ้ย
ได้รถไปได้เถอะนาง
เอ้า
ฮ้อน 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 งัวก็ดื้อดื้อเว้ย จะได้แบกไม้กวาดไล่
มาถ่าโดนแล้วได้ซอยนี่
เอ้า
ก็แต่งัวมันแนมเบิ่งว่าแต่หมาน้อยมันเตะลงกันแท้
ข่อยแล่นว่าฉันจะได้ไม้กวาดไล่มันนี่
มา มา กินส้มไอ้บุญ
มากินส้ม
ออกลูกใหม่จะได้กิน ห้วย
จังว่าถ่าเจ้าโดนแล้ว
คือเป็นตาแซ่บแท้
มา แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เว้ย ขึ้นมาแดดๆ ใส่ส้มมันก็น่าเนาะเออ
ว้าย
สิมีแฮง
แซ่บ แซ่บ
ปานถ่าเลยว่าซอย คือสิมาอยู่ดอก
แซ่บบ่พี่นะ
แซ่บ แซ่บนะ หอม หอม
เอ้ย บักม่วงป่าเนาะ
มันจะเหี่ยวแน่
พอดีกิน เป็นไงนะ แซ่บปะ
ก็บ่ส้ม
ว้าย ฝีมืออ้ายนี่เป็นจั่งใด
แจ่วนั่นแซ่บอยู่ ได้เรื่องอยู่แจ่วนั่น บักม่วงนี่มันบ่ได้
มันเป็นจั่งใด
มันคือบ่ส้ม
แต่มันพอดีกินละเลยนะ
ว้าย บ่ส้มจั่งใด ม่วงบ่ส้ม อิหยังสิส้ม
โอ้ย มันอยู่ซื่อๆ นึงนี่
ซิมเบิ่งใหม่ ซิมเบิ่งใหม่
ฮะ ซื่อๆ นึงเอา
จ้ำแจ่วนี่ติล่ะ จ้ำแจ่วนี่
โอ้ย มันบ่ส้ม
บ่ส้มว่ะ
ฮะ
แต่ว่ามันพอดีละเลยนาง
มันบ่ส้ม มันบ่ส้ม
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ตัวเนี่ยว่าส้ม
โอ้ย
บ่ช่วงบ่หยังพอเม็ดเว้ย โอ้ย
เนาะ อันนี้ก็ยังว่ามันเหี่ยว
มันบ่ส้ม อู้ กิน ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอา กิน
เจ้าเฮ็ดหยัง
กิน อยากส้มๆ นะกิน
เออ กินติละ เอา กิน มึงมักส้มนะ กินลงไป
น้ำส้มสายชู
เออ นั่น
เอา นี่ละส้ม เพื่อสิใส่อีกใช่บ่ กิน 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 กิน
โอ้ย อยากส้มบักม่วง
เอา กะแจ่วกะเฮ็ดส้มๆ นี่จ้ำนี่มันก็ส้มแล้ว
เออ กินติละมึง เอา กิน กิน กินมันเบิดนี่ กินมันเบิดนี่
ข่อยว่าบักม่วงมันบ่ส้ม เจ้ามาใส่แจ่วเฮ็ดหยัง เอามาใส่บักม่วงนี่
บ่
นี่ นี่ นี่
โอ้ย บ่ฮู้แล้วเนาะ
เจ้านี่เนาะ
โอ้ กูบ่กินนำดอกเนี่ย กูหนี
แน่ พี่นางส้มแล้วได้นี่ ส้มแล้ว
เอากินโลด อ้ายบ่กินคือกันละ
เอ้า กินส้มผู้เดียว หวงส้ม บ่มีน้ำนมให้ลูกกิน บ่กินผู้เดียวเด้ เอาไปให้หมู่กินนำก่อน